ไปกันที่เม็กซิโกกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมไปดูเรื่องของเหล่าคุณแม่บ้านค่ะที่ในเวลานี้เขากำลังไปเรียนรู้การใช้โดรนนะคะเพราะว่าการใช้โดรนเหล่านี้จะมีประโยชน์มากทีเดียวในการตามหาสมาชิกครอบครัวที่หายไปนะคะพาคุณผู้ชมไปดูกลุ่มคุณแม่ชาวเม็กซิกันที่อาศัยอยู่ในเมือง คาฮิติลันนะคะในรัฐ
Y es como si yo hubiera tomado una fotografía.
ฮาลิสโกของเม็กซิโกค่ะกำลังเรียนรู้ฝึกใช้อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนนะคะในการสแกนพื้นที่กว้างใหญ่อันแห้งแล้งค่ะเขาใช้เพื่ออะไรเขาใช้เพื่อตามหาเบาะแสของบุคคลอันเป็นที่รักหรือว่าสมาชิกในครอบครัวที่หายตัวไปเนื่องจากว่าโดรนเหล่านี้นะคะติดตั้งกล้องที่ไวต่อความร้อนและสามารถระบุสภาพผิวดินที่ผิดรูปซึ่งอาจเป็นเบาะแสนำไปสู่หลุมฝังศพที่ไม่มีป้ายเครื่องหมายได้ เหล่าคุณแม่ชาวเม็กซิกันเหล่านี้ค่ะได้รับความช่วยเหลือจากทีมงานของมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด
Cuando no les marca las líneas, te da un positivo donde puede ver
ประเทศอังกฤษ ซึ่งให้การสนับสนุนหน่วยงานภาครัฐ
un programa y entonces lo que hacemos es
และองค์กรนอกภาครัฐหรือว่า NGO ในรัฐฮาลิสโก
como una reconstrucción
ด้วยการมอบ ทรัพยากรและ
y es como si yo hubiera tomado una fotografía.
การฝึกอบรมทักษะการใช้โดรน หลังประสบความสำเร็จในการใช้โดรนค้นหาหลุมศพนิรนามบางแห่งในเม็กซิโกมาแล้วนะคะ นอกจากโดรนแล้วค่ะยังมีการใช้เครื่องตรวจจับสารเคมีที่ฝังในพื้นดินได้ด้วยนะคะซึ่งก็จะช่วยเน้นให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพในดินและอาจเป็นตัวบ่งชี้ถึงซากศพของมนุษย์เช่นระดับไนโตรเจนความชื้นที่สูงผิดปกติเพื่อช่วยจำกัดพื้นที่การค้นหาให้แคบลง จริงๆแล้วนะคะคุณผู้ชมในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยบรรดาแม่ๆที่เขาตามหาลูกผู้สูญหายก็พยายามที่จะออกค้นหาลูกของตนเองนะคะตามพื้นที่ขนาดใหญ่ที่อาจถูกใช้เป็นหลุมฝังศพซึ่งมักจะไม่ค่อยได้ประโยชน์ถึงบางครั้งเนี่ยก็อาจจะเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตของตนเองด้วย
Y cada una de las
ปัญหามันเกิดมาจากเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคือในเม็กซิโกเนี่ยมีผู้สูญหายกว่า 100,000 คนนะคะส่วนใหญ่เป็นผลมาจากความรุนแรงของแก๊งค้ายาเสพติดในจำนวนนี้หลายคนถูกสังหารแล้วก็ฝังไว้ในหลุมศพนิรนามซึ่งบางครั้งเนี่ยก็เป็นหลุมศพขนาดใหญ่นะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็แทบจะไม่มีเบาะแสว่าสถานที่ฝังศพเหล่านั้นอยู่ที่ไหนอีกทั้งก็ยังขาดแคลนทรัพยากรในการค้นหาด้วยค่ะ